สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าเนาะค่ะมื้อนี้ทางร้านของเฮาได้มีรถเกี่ยวเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70นะคะ รถคันนี้จดทะเบียนปี 2557 ค่ะ ช่วงล่างดีนะคะบ่มีคราบสนิมแท็กดี2เซนค่ะ เครื่องไม่เคยแกะนะคะ เกียร์เงียบค่ะบ่หอนปั๊มแห้งๆของเฮาเดี๋ยวไปเบิ่งชั่วโมงการทำงานเนาะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 2,235 ชั่วโมงค่ะ รถงามๆ เขาเฮาเขียวแล้วเด้อ หารถเกี่ยวไว้แต่เกี่ยวเขาเด้อค่ะ รถคันนี้บ่ทันปูปากเลดข้อเลดเนาะค่ะ ถ้าให้ทางร้านปูปากเลดข้อเลดให้ก็จะทางร้านก็จะทำให้ราคาเปิดอยู่ที่430,000 บาทนะคะ 430,000 บาท มีเหรมพร้อมชุดโอนค่ะ รถสวยๆ แทร็กสวยๆ ช่วงล่างงามๆค่ะ เครื่องบ่เคยแกะ เกียร์บ่หอนค่ะบ่มีจุดรั่วซึมเนาะค่ะเนาะ สวยๆค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรมาต่อรองได้เด้อเบอร์ 0899433591 0866364643 นะคะ สนใจทดลองขับได้ที่ร้านทอเจริญนะคะตั้งอยู่ที่ บ้านโนนงิ้วตำบลขามป้อมอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเนาะ เดี๋ยวไปเบิงรีวิวการทำงานค่ะ